สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเช่นเคยกับผมเจ้าชายชี้ชัด เอกชนะชุติยานนท์ทั้งช่อง woy-y tv YouTube ก็ woy-y tv YouTube ก็ woy-y tv TikTok นี่ก็ woy-y tv เช่นเดียวกัน ท่านผู้ชมครับ หลายๆคน ได้เห็นเวทีหาเสียงของพรรคเพื่อไทยอย่างครับ โดยเฉพาะแคนดิเดต และก็ กลุ่มมันสมองทั้งหมดนะฮะ นโยบายที่เปิดมาใหม่นี้นะครับ โดนใจมากๆ เพราะคนไทยนี่นะครับ เราชอบเสี่ยงโชค เราชอบค้นหาชอบถามว่าทักษิณมันรวยแล้ว ทำไมมันไม่มาแบ่งปันให้พวกเรามั่ง เขาแบ่งปันมาตลอด ทั้งชีวิตเขาอุทิศให้พวกคุณทั้งทั้งหมดตั้งแต่ไทยรักไทยจนเป็นพลังประชาชนและมาเป็นเพื่อไทย แต่วันนี้คำถามนั้นต้องโดนใจคุณ และคุณต้องเลือกนะ ต้องเลือกด้วยนะ <coughs> อย่าไปโยนคะแนนให้กับ น้ำทะเลทิ้งน้ำทะเลครับพรรคเล็กพรรคน้อยเป็นไปไม่ได้ในในช่วงนี้ฤดูนี้ช่วงนี้ปีนี้แล้วกันนะฮะการเลือกตั้งครั้งนี้ มีแต่พรรคใหญ่ๆที่จะสู้กันไม่เกินสามพรรคนี้นะครับนอกนั้นถ้าท่านไปเลือกแล้วก็เป็นการโยนคะแนนทิ้งกันนั้นเองนะฮะ วันนี้ พรรคเพื่อไทยทำอะไรพวกท่านครับ ใครอยากเป็นเศรษฐี ฉันนะสิฉันนะสิใครอยากเป็นคนรวยฉันนะสิฉันนะสิ ใครอยากเป็นคนมั่งมีฉันนะสิฉันนะสิใครอยากเป็นคนโชคดีฉันนะสิฉันนะสิ ใครอยากเป็นคนถูกหวยก็ฉันนะสิฉันนะสิใช่ไหมครับเอาล่ะครับท่านผู้ชมครับนโยบาย อันนี้ง่ายที่สุดไม่ต้องกู้เงินไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสิ้น การสร้างเศรษฐีวันละเก้าคน เขาใช้มันสมองคิด หลักง่ายๆของพรรคเพื่อไทยครับ นี่คือทีเด็ดเลยนะครับ เพียงแค่ท่านไปซื้อของ ลงทะเบียน แค่นั้นเองกลุ่มอาชีพอะไรก็แล้วแต่ครับ นะฮะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นครัวเรือน ที่จะได้สิทธิ์นั้นทันทีก่อน วันละเก้าคนนะ วันละเก้าคนนะที่จะเป็นเศรษฐีวันละหนึ่งล้านบาทเนี่ยคนละหนึ่งล้านบาทเนี่ย เก้าคนก็เก้าล้านบาทต่อวันถามว่าเอาเงินมาจากไหนครับไม่ไปกู้แต่ใช้ภาษีที่ท่านไปซื้อของ ง่ายไหมครับ ง่ายไหมฮะ นี่แหละจึงบอกว่า พ่อแม่พี่น้องครับ นอกจาก สร้างเศรษฐีวันละเก้าคนแล้วนะครับหวยเกษียณ ซื้อได้ทุกอาทิตย์ ตั้งแต่อายุสิบหกปีขึ้นไป ซื้อไปเถอะ นะฮะ มีขีดจำกัดเดือนหนึ่งเท่าไหร่ อาทิตย์หนึ่งเท่าไหร่ หวยอันนี้ออกทุกวัน ศุกร์ด้วย คนที่ไม่ถูก ก็สะสมไปพออายุหกสิบห้าตามเกณฑ์เขาเรียบร้อยก็เบิกเงินตรงที่เราไปซื้อหวยเกษียณเนี่ยเบิกกลับมาใช้เหมือนเดิมเหมือนกับเอาเงินไปฝากไว้แต่มีรางวัลที่รอรับได้ ลูกเล็กเด็กแดงครับ อายุ สิบหก บริบูรณ์ขึ้นไปถึง สิบแปด ขึ้นไป อ้าวซื้อได้ แต่อาทิตย์หนึ่งต้องซื้อได้เท่านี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 ้นะครับเป็นการสะสมนั่นแหละ ทีนี้ไอ้คนที่ไม่ได้รางวัลที่หนึ่งในวันศุกร์ครับ มีหวยข้างเคียง หนึ่งหมื่น รางวัลรางวัลละ หนึ่งพัน บาท แต่เงินที่จ่ายลงไปมันเป็นการฝากธนาคารไปในตัวด้วย ทีนี้เรามาต่อยอดถึงสร้างเศรษฐีวันละเก้าคนด้วย เห็นไหมครับ ง่ายๆครับท่านผู้ชมครับ ง่ายๆเลย ไม่ต้องไปกู้เงินจากไหนฮะ เป็นการกระตุ้นให้พ่อแม่พี่น้องได้ใช้ ของไทยกินของไทยซื้อของคนไทยมีใบเสร็จมีภาษีมันจะวิ่งเข้าไปในระบบเขา และทำให้เงินมันหมุนเวียนอยู่ในประเทศ มันก็ถูกนำมาอะไรครับ กระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่น รากหญ้า ถึงระดับประเทศเขาเรียกว่า จี ดี พี นั่นแหละ นะครับ เอาเป็นว่าพ่อแม่พี่น้องครับใครอยากเป็นเศรษฐีตอบสิ ก็ฉันนะสิฉันนะสิ ใครอยากเป็นคนรวยฉันนะสิฉันนะสิใครอยากเป็น คนถูกหวยก็ฉันนะสิฉันนะสิใครอยากถูกรางวัลที่หนึ่งฉันนะสิฉันนะสิผมเชื่อว่าทุกคนอยากถูกรางวัล วันนี้ พรรคเพื่อไทยให้สิทธิ์คุณ เดี๋ยวนี้ณบัดนาว เอาละครับท่านผู้ชมครับอย่าโยนคะแนนของท่านทิ้งพรรคเล็กพรรคน้อย ทิ้งลงข้างทางทิ้งลงทะเลครับ วันที่แปดเข้าคูหากาเพื่อไทยบัตรสีชมพูเบอร์เก้า บัตรสีเขียวเลือกคนของเพื่อไทยสสแบบ